โอ้กูไม่อยากเล่นฟอร์เรน
จะบอกว่าฟอร์เรนตัวเองเล่นเก่งว่างั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือจะปล่อยพังทุก
ไม่เอากลางเอากลางเอากลาง
ป้อมเลยหรือวะ
พอไว้พอไว้เอากลางก่อน
โอ้ยเฮีย
เอ้ยคอไว้คอไว้หมดเลย
ป่าไม่โดน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้พี่เพชร
ไม่มีอันตี ลำเลยลำเลยเล่นเลย
อืม
มันต้องมีอันตีด้วยเหรอพี่ผมไม่เห็นมีเลยเนี่ยดูดิ
ไม่ม
เนี่ยได้ทั้งวันเนี่ยพี่เพชร
ี
เนี่ยดูดิ
เออก็ลำไปสิเออก็ลำไปสิ แทงเข้าไปตู้เย็นน่ะแทงเข้าไป
ดูดิเนี่ยดูดิยังไม่กลับเลยดูดิ
แทงเข้าไปเดี๋ยวเพื่อนกันคันป้อมให้แทงเข้าไป เราเข้าไฟไม่ฟังคอกันนะดูดิ แทงเข้าไป แทงเข้าไป
โอ้ยเตี้ยลำเตี้ยแล้ว
แทงเข้าไป แทง
พี่เพชรแบกได้ป่ะเกมน่ะ
ฮะ
พี่เพชรต้องแบกนะ
ได้เดี๋ยวอะไรจะเล่นอะไรอ่ะอลิสเหรอเชี่ย
กดไว้บ้าง
เฮ้ยอย่าเนี่ยอ้าว
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ทัน
คืออะไร
กดเป็นเลือกตัวไม่ใช่เหรอถ้ากดเป็นจะเล่นไม่ใช่เหรอ
มันไม่ขอ เออ
ไม่จะบอกว่าเล่นตัวนี้ไงยังไม่เลือกยังไม่เปิด
โอ้
แล้วไม่ยอมกดแบบขอมาด้วยนะไอ้เหี้ย
ไม่ก็ยังก็ยังไม่อยากเปิดไง ไอ้เหี้ยโมทอกูจะเอาอะไรโง่โอ้กูไม่อยากเล่นฟอร์เรน
จะบอกว่าฟอร์เรนตัวเองเล่นเก่งว่างั้น
ก็กดยับหมดอะโมทอสอ่ะโอ้
โอ้
เดี๋ยวเล่นให้ดูเป็นความตาแล้วกันฟอร์เรนอ่ะเขาเล่นกันยังไงนะ
โอ้
เดี๋ยวให้เล่น
เดี๋ยวจะรอชม
เดี๋ยวเล่นให้ดูเป็นขวัญตาแล้วกันอ่ะหมิ่นหมิ่นฟอร์เรนขนาดนี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวดูนะ โอ้อยากเล่นอยากแม่งแต่มันตีโมทอนไม่เข้าไงทัวร์ไม่มีแข่งว่ะพี่เพชรทัวร์เขาไม่เห็นจัดเลย
อะไรนะ
ทัวร์ทัวร์โปรลีกไม่ผมจะไปเล่นโปรลีกแล้วไงเออผมจะไปเล่นโปรลีกไง
เอาโปรลีกเหรอ โปรลีกมาสัปดาห์หน้านี่
นี่
ยี่สิบสองป่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณเนี้ย
เอเอดี
นี่นี่ทีมมันระดับโปรลีกอ่ะมันต้องแข่งโปรลีกดิจะเป็นทัวร์กระลงกระจุงกระจกได้ไงอะระดับนี้แล้ว
โอ้ย นี่ที่จะแบกคอมไปแข่งหรือไงเนี่ย
นี่ <laughs> เฮ้ยเอ้ย ผมชอบเลยว่ะแต่คอมไปแข่งดิ <laughs> เหมือนกันอยู่เลยจะก้าว
เนี่ย
ไกล
อีก
เล่นในเล่นเล่นใน iPad เล่นใน iPad
ได้หรอ
เฮ้ยนี่นิทีไม่ซ้อนอ่ะดูดิ
ใช่
ไม
ดูดิ
่
ดูดิ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไปกัน
ดูดิ ดูดิ
โอ้โห
ดูดิโอ้โห
โอ้โห
ดูดิโอ้
เกิน
ดูดิ โอ้
เดี๋ยวนี้ทีคิวให้ครับ โอเคนะ
เอ้ย
โอ้โห
นี่เอาดิเอาดิทำไว้หมดแล้วทำไว้หมดแล้ว ปิดให้หน่อยปิดให้หน่อย
อะไรอ่ะป่าไม่ไปฟาร์มอ่ะไป
เอาไปที่นี่
โอ
ห้าวแต่เขาอ่ะ
้ดูดิครับ
ออกเลยแล้วนะ
ไอเราก็นึกว่าฟอร์เรนโปลีกจะมาซ้อนโอ้โหจบละ เฮ้ยกูอยากฟังสวด
อ่ะ
Dragon and Slayer have appeared.
ไอ้เหี้ยติดขี้
Here that needs saving?
หมอบ
อ้าวเอ้ยมาทำไมวะนี่
มาท ทำไมเนี่ยฟอร์เรนเนี่ยแม่งแบบที่ทำทรงแบบฮีโร่แบบ
เฮ้ยดิ timing อ่ะ
ไม่ก็มามังกรเราได้มังกรไง
อ๋อ
อ๋อ
คือเราต้องคิดต่อชั้นอย่างแรกเรามาบวกให้มันบวกก็ต้องได้มังกร
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
เอามาดิมาดิ
ล็อกขาแล้ว
เฮ้ยต่อได้นะโอ้
สอนอยู่สอนอยู่สอนอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยทำไปหมดแล้วเอาเลย ทำไปหมดแล้วครับ
มาผมมามา
เจ็บคอว่ะ
โอ้ย เฮ้ยมีคนไปซ้อนบนหน่อยป่ะชิบหายแล้วเฮียมึงไปล่างกันหมดเลยเหรอ
เอาคีบว่ะออฟเลนมันทิ้งอ่ะ
อ๋อเลนทิ้งโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรค่อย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 ๆแก้กันไปค่อยๆแก้กันไป
อืม หายไปแล้ว
เอา ลงทิ้ง carry อ่ะดูดิ
หายไปแล้ว
ดูดิบนสามมาลงดูดิโอ้โห อยากเห็นโมทอสตาย
ไอ้นะ
นิที
ป่ะเพชร
เขาอยู่บนบนสามบนสาม
รู้จัก รู้ รู้จักอันเลนสายถุงมือคีเปล่า
อยากเห็นโมทอสตายเปล่า
It's good to spend some time.
อะไรออกแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเดินไปตรงนู้น
นี่ไงโอ้โห
เฮ้ยเอาอีกเทียบคนหายหมด
นินิทีปล่อยมันมาแบบว่ายุ่งกับป่าอีกแล้วอ่ะ
อะไรอะดิไม่ไงพี่เพชรจะได้มีบทบาทไง
โอ้ ดูดิครับน้อง
ได้บนเด้อได้บนเด้อ
อุ้ยล้านอ่ะดูดิเกินไปไหม
ล้างให้ล้างให้หวดเลยหวดเลยหวดเลย
ๆนิทีไม่ ไม่หนึบไว้เลยอ่ะแบบ พี เจ วาย ต้องแบบ
สวย
อันติแบบล็อกขาให้อ่ะ
พีเจวายไม่ล็อกขามันนะ พีเจวายไม่ล็อกขาเลยอ่ะ
นิทีไม่หนึบไว้ให้เลยอ่ะ
Whatever,
กูตายปะวะ
later.
เฮ้ยวันนี้พูดเยอะเจ็บคอว่ะ
<laughs>
ปกติเล่นเกมไม่ค่อยได้พูดเลย
passive ทำงานแล้ว passive ทำงาน
เอาไปเพชร
เรามาตบไอ้หล่อนี่ดีกว่า
อ่ะผมผมยอมมันปิดให้เลยอ่ะ
ล็อกขาอ่ะ
ผมลาดได้นะ ไงการกะ damage อ่ะมาเล่นป่า
แบ่งแบ่งให้แบ่งแบ่งให้เด็กๆน้องๆหนูๆเขาได้คิวกันบ้าง
เล่นป่ามันต้องกะ damage เป็น
ตาม
ใช่ไหมคิริโตะคุง
โอเค
เฮ้ยเชียป้อมกลาง
ตีล่างก็ได้นะพี่เพชรตีล่างก็ได้
อืม
โอ้โหไม่ตีสักป้อมเลยดูดิโอเราจะบ้ากลับอยู่แล้ว
โอ้โหเดี๋ยวนะ ได้ดิการฟังบทสวดของพระเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า
ไอ้กี้นี่ก็ยิงกูจังเลยสัตว์ ได้ปะ
ไม่มีอันตีว่ะกูอ่ะ ได้ดิการฟังบทสวดของพระเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า
นี่ไงล่ะฟังบทสวดของพระเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ บทสวดของพระไพเราะเปล่า
เอ้ยปั๊มกลางปั๊มกลางก็แตกอีกฮัลโหล โอ้ย
Has been destroyed.
เหี้ยมาปูก็หายเอาละนี่ทีกันให้หน่อยนาคอสโอ้โหเชี่ยไวเกินอ่ะ
โอ้โห
โอ้มันไวจังวะ เออฟังบทสวดของพระ
เอ้า อย่าห้าว อย่าห้าวนะเล่นเหมือนพี่เพชรอย่าห้าวก็ตายฟรีหรอก
เชื่อแล้วเดี๋ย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 วนี่คือจะปล่อยพังทุกทุกทุกป้อมเลยหรือวะ
ไม่เอากลางเอากลางเอากลาง ขอไว้ขอไว้เอากลางก่อน
An enemy has
โอ้ยเฮีย
Onslaught.
ตั้งค่านี้ไม่ได้ว่ะ สวัสดีนะครับสวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยคนนะไปดูพี่เพชรบ้างคนดูพี่เพชรน้อย
ไม่ได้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 
ไปดูพี่เพชรบ้างครับคนดูพี่เพชร
เออมาดูผมบ้างดิดูผมบ้างดิ
ร้อยสองร้อยเอง ผมผมเท่าไหร่วะ
ดูผมบ้างครับ
เออเยอะไปหมื่นแปด เกินไป ดูพี่เพชรบ้างครับไปดูคนดูเพชรน้อย ใช้ภาษาขยัน stream ขยันตัดคลิปวันละสามสี่คลิปขยันเกิน ไอ้เชี่ยกูไม่ลำมั่วอีกแล้ว
ก็แย่ละ
ลำตายอยู่เลย ขยันโอ้ยมองให้จะตกใจ
กลางสองกลางสอง
อ่ะทำแบบพี่เพชรบอก เนี่ยพี่เพชรผมทำแบบพี่เพชรบอกแล้วเนี่ย
อันนี้มันเล่นยังอ่ะมันเล่นไหมอ่ะมันไม่เล่นเนี่ยดูดิ
มันกลัวผมมาดูดิ
ไม่ลองเปิดตูดไม่พออ่ะ
โอ้ยพี่เพชรล็อกขาไม่โดน
เอ้ยคอไว้คอไว้หมดเลย
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่ได้
ได้พี่เพชร
ไม่มีอันตี ลำเลยลำเลยเล่นเลย
อืม
มันต้องมีอันตีด้วยเหรอพี่ผมไม่เห็นมีเลยเนี่ยดูดิ
ไม่ม
เนี่ยได้ทั้งวันีเนี่ยพี่เพชร เนี่ยดูดิ
เออก็ลำไปสิเออก็ลำไปสิ แทงเข้าไปตู้เย็นอ่ะแทงเข้าไป
ดูดิเนี่ยดูดิยังไม่กลับเลยดูดิ
แทงเข้าไปเดี๋ยวเพื่อนกันคำป้อมให้แทงเข้าไปแทงเข้าไป
เนี่ยดูดิ
อีกนิดนึงแทงมันทีเดียวเองเนี่ย
ไอ้เหี้ยนาคอส เฮ้ยเรามีสิทธิ์แพ้ได้ทำเป็นเล่นไป
ไม่มีไม่มีมียังไงไม่มี
ใช่หรอโอเค สวัสดีหมื่นเก้าคนนะครับสวัสดีนะครับ
เล่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
เฮ้ยโดนโดนโดน ไม่ทันว่ะ
อันนี้ลำดิตู้เย็นน่ะแทงเข้าไปแทงเข้าไป
ล็อกขาได้ป่ะล็อกขาก็ตาย
นี่ตันให้หนึ่งทีเนี่ย
เออ
กูนี่แหละตายเฮีย จือ
เออ
<laughs>
ปริม
แปลงร่างเป็นต้นไม้อ่ะ
นี่ไง นี่เนี่ยปีเท่าไหร่สิบหกจะสิบเจ็ดแล้วครับปีหน้าสิบเจ็ดครับ
ดูดิ นินิทีไม่ซ้อนโลมเลยอะดูดิ ดูดิ
โอ
คอไว้แล้วเนี่ยมาเลย
้
ไปลำไปลำสี่ลำห้า
โอ้ลำสี่ลำห้าโอ้ไม่น่ามาเลย
อ่ะ
โอ้อะไร
ใช่
โอ้โลมพาโยนดูดี
วะ อันนี้โอโอโอกาสแพ้เริ่มมาแล้วโอกาสแพ้เริ่มมาแล้ว
โอ้เมื่อกี้คอเป็นสิบ
โลมพาโย น ไม่มีอันติไงยังจะ
อืม
พี่แพทเห็นป่ะแต่ผมบอกไปแค่นั้นแหละยังไงพี่แพทก็ข้ามไม่ได้อยู่ละ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เย็ดไม่ตายด้วยนะไม่ตายด้วยดูทรงเจอโมทอสเหยียบหัวโป้ง ฝันดีครับพี่เพชรบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับน้อง
เดี๋ยวนี้ที่โชว์เรียนกลางอะปะ เนี่ย
อืมแทงเข้าไปแทงเข้าไป แทงเข้าไปอืมอืมหนึบหนับบึบบับอืมยังไงโอ้โหอะไรอ่ะ
เอ๋ ไม่น่าจะตามไป ทำพลาดเล็กน้อย
โอ้โห
เฮ้ยเลนล่างระวังนะน้อยนะ
แทงบัฟฟ้าแก้เขินปะเนี่ย อะจริงวะ เล่นหน่อยได้ป่ะตรงกลาง
อืม
นิดนึงนิดนึงนิดนึงให้แวนมัน
คอสาม
เออ แหละ
มาทำไมไม่รู้ป่ามาทำไมก็ไม่รู้
โอ้โห ก็ดูดิครับป่าเก็บหมด
เนี่ยเห็นป่ะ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 เนี่ยเห็นป่ะดูดิวิ่งเล่นเลยเนี่ย เป็นสวนสนุกเลยอ่ะ
เห็นป่ะ เห็นป่ะคือให้ Pjy คอเกมก็จบเป็นไง โอ้โหดูดิเดี๋ยวนี้ทีแบบคอคอไปแทงตู้เย็นอย่างเดียวเลย
นอ ดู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 
เนี่ยตู้เย็นเป็นรูหมดแล้วน่ะ
อืม
เจอเราไว้เดี๋ยวได้กู
ยังไม่ได้แดกนะน้ำเย็นเนี่ย
เฮ้ย Laville มาแล้ว Laville มาแล้ว
ระวังนะคอนะ
โอ้ยเฮียดาร์ก
<laughs> โอ้ฟอเรน
โอ้ยเฮียดาร์กโคตรบัวดอเลยดาร์ก
ไม่ตั้งใจ เฮียโดนดาร์กสะบัดเฮีย
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
โดนดาร์กสะบัดตอนจะไปลำ
ไม่ไม่เอาตัดเรื่องหรอพี่
ไม่ออกขี้เกียจ ไม่เรามีคนแทงตู้เย็นอยู่แล้วไงเราจะไป้ยุ่งกับหมอท้อทำไมเรา
โอ ย ที่เก็บไปแทงมาไอ้เหี้ยเลือดมันหมื่นสามน่ะ
เอ้า โอ้ยหน้าที่เราอะเรา fighter ไง
มันไม่มีใครเก็บแวนอ่ะดิป่าเราเก็บแวนไม่ได้ผมเลยต้องเป็นหน้าที่ของฟอร์เรน้
เก็บได โอ้โหสบายสบาย
ยังไงครับโดนนาคอสยกโดนนาคอสยกอุ้ย
สบายสบายนะ
ล้างล้างล้างคอคอคอติดสิบติดสิบคอติดสิบเลย
โอ้ ไปบนเดี๋ยวไม่ได้กลางก็ไม่ได้ต้องเล่นบนเล่นล่าง ทำล่างให้
นี่ทีไปไล่มาไปไล่มาไปไล่มา
เออ
Onslaught.
ก็ไม่ต้องถึงมือ
เฮ้ย
Pjy หรอก
You have defeated an enemy.
ถึงมือ Pjy ก็รอดอ่ะ ตายในมือนี้ทีดีกว่าจะได้แบบ
Has destroyed a tower.
ไปเกิดใหม่
Tower. An ally has been defeated.
<laughs> โดนมันผลักอ่ะ
เกมนี้เวทมันแรงเลยวะโหจินนา
You have defeated an enemy. Shut down.
พี่เพชรเพชร ถ้าตายนะจะกลายเป็นโยนนะบอกแค่นี้แหละถ้าพี่ไม่ได้อะไรเลยจะกลายเป็นโยน
ไม่อยากทำไงไม่อยากท
An ally has
ไม่อยากทำหรือทำไม่ได้ ฝันดีครับพี่ฝันดีครับพี่
An ally has been defeated.
ไม่อยาก ทำหรอ ไม่อยากทำหรอ เอ้ยโอ้โยนเกินนะ
ำเราเข้าไปไม่ฟังคอกันหน้าพี่
Double kill.
แทงเข้าไป แทงเข้าไป
โอ้ยเปลี่ยนลำเปลี่ยนแล้ว
แทงเข้าไป แทงเข้าไป แทงเข้าไป
ที่มันโกงคือไอ้ยี่พออะไรมันลำยากว่ะแต่เนี่ย
เอ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ผมรับดูผมลำดีโคตรหลุดเลย
มันลื่นมากขนาดนั้นอ่ะ
ไม่หรอกแต่มันก็ไม่ไม่เกินความ skill play นิดๆไปได้หรอก ผมว่าเกมนี้ถ้าไม่ใช่ฟอร์เรนแตกว่ะ ดีดีไปฟันแทงกันดูดี
ไม่คอแล้ว ล้างล้าง คอให้อีกที
An ally has been defeated.
ฟรีแวนฟรีลองด้วย
An enemy has been defeated.
ขาบอกปะขาบอกปะ
อืมติดไม่โดด
An enemy has been
อะไรครับ
จึก
defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอ้ยปวดหลังปวดหลังแบบพี่เพชรอะดูดี ว้า
โอ้ยไม่หนุกเลยว่ะ
เนี่ยไอ้ยัน แต่เกมนี้ถ้าไม่ใช่พอเลยหนูว่าแพ้อะเกมเนี่ย